คืองานนั้นมันนานมากแล้วอะแล้วพอแบบทุกคนขุดคลิปแบบแชร์คลิปอะไรอย่างงี้แชร์รูปเบลเห็นแล้วเบลเขินตัวเองค่ะ ความจริงเรื่องมันนานมากแล้วเบลไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าคือมันเราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้งหมดเราเบลเชื่อในหลักของโลกธรรมแปดอะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศขอให้เราเชื่อว่าเราจะตั้งมั่นในความดีแล้วก็มีธรรมะนำชีวิตแค่เนี้ยเบลว่าก็โอเคแล้วอะคือเบลไม่อยากจะต่อความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกหรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่มันอาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่นต่อไป
กระแสดราม่านางเอกมมค่ะ โยงมายังเราเต็มๆเลย เป็นไงบ้าง
ก็ ความจริงแล้วเบลไม่ได้ตามดูด้วยตัวเองทั้งหมดอะนะคะก็แต่ก็พอจะทราบเรื่องค่ะก็ค่อนข้างจะประหลาดใจกับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอสมควรนะคะเพราะว่าสำหรับตัวเบลนะตอนที่เราได้เจอกันตอนที่มีโอกาสเจอกันก็ก็คุยกันดีค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเบลก็ไม่ได้มีปัญหากับใครด้วยส่วนเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะเบลขอไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันเพราะว่าคือเบลไม่อยากจะต่อความให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกหรือว่าไม่อยากจะพูดอะไรที่มันอาจจะไปกระทบกระเทือนคนอื่นต่อไป
แต่เอาจริงๆวันนั้นวันนั้นตกใจมากพอมีชื่อเราปรากฏขึ้นมาว่าอาจจะเป็นชื่ออื่นบอใบไม้เบลล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ก็ก็อย่างที่บอกก็มันก็ค่อนข้างประหลาดใจอยู่นิดนึงอะค่ะแต่ว่าก็ก็อืม สำหรับเบลนะเบลรู้สึกว่าทุกคนอะคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกันถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่ว่าเราโตมาในสายงานเดียวกันนะคะแล้วเราก็มองเห็นกันมาตลอดฉะนั้นคือไม่ว่าเรื่องดราม่ามันจะเกิดขึ้นกับเบลหรือว่าจะเกิดขึ้นกับคนอื่นก็ตามอะเบลไม่สบายใจด้วยกันทั้งนั้นแบบไม่อยากให้มันมีประเด็นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาเลย
แต่เบลก็ยังเบลก็ยืนยันว่าเบลไม่เคยมีปัญหาอะไรกับ
ใช่เลย
ทั้งหมดนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะสำหรับเบลเบลไม่เคยมีปัญหากับใคร
เบลล่า
แต่ว่ามันมันก็มีการขุดคลิปต่างๆในอดีตออกมาอะไรเงี้ยเบลเบลว่าไงบ้าง
อย่างอย่างอีเวนต์งานนั้นนะเบลเล่าถึงเบื้องหลังว่ามันค่อนข้างเป็นประเด็น
เออ
อีเวนต์งานที่
คืองานนั้นมันนานมากแล้วอะแล้วพอแบบทุกคนขุดคลิปแบบแชร์คลิปอะไรอย่างงี้แชร์รูปเบลเห็นแล้วเบลเขินตัวเองค่ะ <laughs> คือทุกคนแบบไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องแชร์อีกแล้วนะคะพอแล้วค่ะ
เพราะอย่างหลายคนมองว่าคือเหมือนว่าแย่งซีนแต่จริงๆแล้วมันเกิดการที่กระโปรงเราขาดเราเลยจำเป็นต้องไปเปลี่ยนกระโปรงใช่ไหมในงานนั้นอ่ะ
ก็ก็ความจริงเรื่องมันนานมากแล้วเบลไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าคือมันเราอาจจะจำ detail ได้ไม่ได้ทั้งหมดหรือว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ก็ไม่ขอพูดอะไรดีกว่าค่ะ
แต่ก็มีออกแกนออกมาชี้แจงแทนเราแล้วว่าแบบว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงใช่ไหมเบลเบลได้ดู
เหตุจากอะไร
ได้รู้เรื่องนี้
กันนะ
ก็ได้ได้เห็นค่ะได้เห็นค่ะ
เออ
ซึ่งมันเป็นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าที่เขาออกมาบอก
จริงจริงจริง
ก็อย่างที่บอกเราแบบไม่อยากจะพูดอะไรต่อแล้วแบบกลัวมันจะไปกระทบกระเทือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติ
อะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นนะคะ
อะไรนะคะ
อะไรต้องเปลี่ยนชุดวันนั้นเพราะอะไรอะคะ
โอ้ยอย่างที่บอกอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้น
มันเบลเบลไม่อยากพูดถึงเรื่องวันนั้นแล้วแหละ
เบลเบลว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคนอาจจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่า คนที่ร่วมงานกับเราอะ
ก็อันนี้ในส่วนของคนอื่นเบลไม่ทราบนะแต่ว่า คือแบบอ่ะส่วนตัวเบลละกันเนาะเบลเชื่อในหลักของโลกธรรมแปดอะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์ฉะนั้นก็คือมีคำสรรเสริญมันก็มีคำนินทามันเป็นเรื่องที่เบลหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเป็นเบลเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราแค่แบบมันเหมือนเราแค่ขอให้เราเชื่อว่าเราจะตั้งมั่นในความดีแล้วก็มีธรรมะนำชีวิตแค่เนี้ยเบลว่าก็โอเคแล้วอะ
เห็นว่ามากี้ ยังเห็นว่ามากกี้ มากกี้ส่งข้อความมาหาด้วยตอนเป็นข่าวได้คุยอะไรกันไหม
ใช่ค่ะก็มีมากกี้ที่ direct มาค่ะนอกนั้นไม่ได้คุยกับใคร
เป็นไงเป็นได้คุยอะไรกันไหมฮะตอนนั้นที่ปากี้
ได้ได้ได้
direct มาได้ตอบอะไรเขาไปไหมฮะ
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะก็แบบโอ๊ยไม่เป็นไรเลย
คือนอกจากมากกี้มีแบบคนอื่นส่งข้อความมาหาเราบ้าง
ยังไม่ได้คุยกับใครค่ะ
อย่างอย่างเหตุการณ์นี้เบลกลัวว่าคนจะเข้าใจเราผิดไหมคะ
อืมก็เบลก็ไม่รู้อะเนาะคือแต่ว่าเบลรู้ว่าเบลรู้ว่าเบลทำอะไรอะคือ การที่เราแบบมีหลักในการนำชีวิตของเราแบบเนี้ยแล้วก็เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอะเราจะไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง
เบลอย่างเบลเองตอนเกิดเป็นประเด็นอะเรารู้สึกนอยหรือว่าเครียดไหมว่าทำไมมันจะต้องแบบขนาดนี้อะไรเงี้ย
คือเบลรู้สึกว่าอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอะเราต้องปล่อยผ่านค่ะ
อย่างอย่างตอนนี้หลายๆคนก็ยังเรียกร้องให้ทั้งสามสี่คนนะคะออกมาขอโทษเราเพราะเหมือนมันยังไม่ได้มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการอะไรจริงจังนอกจากมากกี้ที่แบบคนเอ่ยชื่อเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เบลก็ไม่รู้ว่าเนาะมันเป็นส่วนของคนอื่นแต่ว่าในส่วนของตัวเบลเบลรู้สึกว่าในการทั้งทำงานหรือการใช้ชีวิตอะเราก็คือรับผิดชอบตัวเราเองอะเราโฟกัสที่ตัวเราเองแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีที่สุดไม่ทำตัวให้ผู้อื่นเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนอกนั้นที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อย
แต่แต่เบลก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาอ่ะ
เบลปกติในการทำงานเบลต้องมีโอกาสเจอกับทุกคนอยู่แล้ว
ผ่าน ค่ะ
ปกติเวลาทำงานเจอเวลาเจอกันเป็นยังไงฮะบรรยากาศในการทำงาน
คือก็ทุกคนก็คุยดีกับเบลอะค่ะก็ปกติค่ะ
อ่ายืนยันว่าเราไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครใดๆนะเบล
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อยากการแย่งซีนนะคะที่ว่าในวงการบันเทิงอีกมีไหมคะ
ละครมากคำถาม
เบลเบลเบลเคยเจอไหมอย่างนี้ดีกว่า
เอาเป็นว่าแบบเหมือนทุกงานมันก็มีมีอะไรมีความน่ากลัวมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละมีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละคนต้องเจอไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามอ่ะเบลเชื่อว่ามันต้องมีอยู่แล้วอะค่ะ
เราเราเราตั้งรับยังไงเบลกับเรื่องที่มันจะเข้ามาต่างๆนานาอะไรทุกอย่าง
ก็เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่แหละอืม
เบลจริงๆแล้วพอหลังจากนี้ไปพอจะต้องร่วมงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่แก๊งนี้เนี่ยเรามีความนอยหรือมีความหวาดระแวงไหมว่าเออมันจะเกิดเหตุการณ์ที่คนเอาไปพูดต่อนี้ตรงนี้เบล
ครับ
อย่างที่เบลบอกอะเบลมีหลักในการยึดนำชีวิตของเบลอะค่ะแล้วก็เบลก็รู้ว่าสิ่งที่เบลกำลังทำอยู่มันคืออะไร
ต่อไปมันจะกลายเป็นว่าแบบคนจะยิ่งจับตามองเวลา
เออ
จับตามองเวลา
ที่เราเออเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบ
เวลาออกงานอะไรเงี้ยเออว่า
กังวลไหมอ่ะ
อ่า
ยืนกลางอะไรเงี้ย
เราก็เป็นปกติของเราอย่างเงี้ยแหละค่ะอืม
อ่าอย่างงานวันช่องคุณวันอาทิตย์นี้คุณอาจจะจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเบล
เราจะคนนี้ถูกจับตาเหรอ
ก็มาเชียร์กันเยอะๆได้นะคะ
อยู่อยู่ขบวนไหนคะ
ยี่สิบหกมีนาค่ะ
อยู่หนูอยู่ขบวนไหนคะ
อยู่ขบวนไหนคะ
รอเซอร์ไพรส์ค่ะ
รอ
ไหน
เบ จากเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เลยเกิดไปว่าแบบเราไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเรายังไงเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยการทำงานของเบลอะเวลาว่างของเบลมันน้อยมากๆเลยใช่ไหมคะฉะนั้นคือเวลาว่างเบลอะเบลเลือกที่จะใช้กับคนที่สนิทจริงๆอย่างเช่นอยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่สนิทหรือว่าเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันนอกนั้นเวลาของเบลก็คือนอนแล้วอะค่ะแล้วก็เบลก็ไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยอะไม่ได้สังสรรค์กับคนอื่นคนอื่นก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นภาพภาพนั้น
แต่คนก็จับตามองว่าอย่างก่อนหน้านี้ก็แบบสนิทกับโมเองเปรี้ยวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เบลก็ด้วยเรื่องของการทำงานเนี่ยแหละค่ะใช่
ไม่ได้เจอกัน
ตอนแรกคนก็โยงว่าแก๊งแตกหลังจากนี้ก็คือเรายัง
ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกอะทุกคนมันก็สำหรับตัวเบลอะก็คือเป็นเพื่อนทั้งหมดในวงการอย่างเงี้ย
เรียกว่ามีเพื่อนน้อยแต่มีคุณภาพดีกว่าเนาะ
อุ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันเป็นเรื่องของเวลาของเบลเนี่ยแหละงานของเบลที่มันไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่อะค่ะ
เออ
เบลอยากจะขอบคุณอะไรแฟนคลับหน่อยไหมครับเพราะว่าเขาก็มีคนหลายคนปกป้องเรา
อ๋อค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงเบลค่ะขอบคุณค่ะ
คำถามเดียวแล้วสวยเลย
ขอบคุณแฟนข่าว
เรียกว่าในทุกในทุกดราม่าก็ยังมีคนให้กำลังใจเรา
เอ่อ ใครให้
เรื่อย
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆข้อความเลยนะคะ
เอออ่าเดี๋ยวถามเรื่อง
กับแต่
อะไรบ้างขอถามเรื่องเฟนดิหน่อย
อ่ะ
ค่ะ
เออคนแรกของประเทศไทย
ก็ใช่ค่ะก็เป็นได้เป็น Friend of Fendi ค่ะก็เป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมงานกับระดับโลกแบรนด์ระดับโลกค่ะ
เออต้องมีต้องมีภารกิจอะไรที่เราต้องทำไหมเบล
อ่า
ก็หลังจากนี้ก็จะได้ไปกับ Fendi อีกเยอะมากเลยค่ะ
อย่างนี้
ไปทั่ว
ก็
ต้องบินไปต่าง
โลกเลยไหมเบลล่า
ฝากทุกคนติดตามด้วย
อย่างนี้ก็ต้องบินไปต่างประเทศบ่อยขึ้น
ใช่ค่ะบินไปต่างประเทศบ่อย
มันถือมันถือเป็นความภูมิใจยังไงบ้างแบบเป็นแบรนด์ระดับโลกเลย
ใช่ก็ด้วยความที่เราเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะแล้วก็ได้มาเป็น friend ของแบรนด์ที่เราชอบอีกมันก็คือแบบเหมือนดีใจคูณสองแล้วก็มันเหมือนเราก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ทำงานกับอะไรที่เป็นระดับโลกอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานแฟชั่นโชว์ที่ไปล่าสุดก็เหมือนแบบเราไปสร้างเป็นตำนานอีกแล้วแบบเขาบอกว่าสร้างมูลค่าทางสื่อในวันนี้
มูลค่า
ก็ความจริงงานนั้นก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยไปร่วมแฟชั่นโชว์ลักษณะนี้ค่ะก็ feedback ดีก็ดีใจค่ะ
นับจากนี้ต้องต้องระวังเรื่องภาพลักษณ์เพิ่มขึ้นไหมอะเบลล่า
แค่หลัง
ใช่ค่ะก็ทั้งเรื่องของลุคเรื่องของอะไรต่างๆด้วยค่ะส่วนมากจะเป็นแบบการแต่งตัวหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยค่ะ
แบบ แบบนี้งาน
หลังจากนี้ก็จะมี
go inter จะเยอะขึ้นเลยไหมคะเบล งาน go inter
ก็ที่จริงเราก็มีนะคะมีที่แบบเหมือนทำโปรเจกต์เอาไว้แล้วด้วยแล้วก็ที่กำลังจะมีก็
หลังจากนี้ก็ต้องไปอีก
คืออันอันไหนที่มันพอเร็วๆนี้จะได้เห็น ที่บอกได้แล้ว
น่าจะภายในปีนี้เนาะ
เออที่บอกได้ อีกกี่ประเทศเบลที่จะต้องไปอีกกี่ประเทศ
ค่ะ
แน่นเลยไหม
เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิดนึง
เออ
ค่ะ แต่ว่ามีเอ่อที่ถ่ายไปเสร็จแล้วด้วย เป็นการร่วมทุนกับต่างประเทศค่ะ น่าจะได้ชมสิ้นปีนี้
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์